รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิกโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
นี่คือรายการที่เป็นรายการใหม่นะครับ จะแนะนำให้ทุกคนเป็น
ใช่ครับ
Creator นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมาเป็นตอนที่ 2 แล้ว
อืม
นะฮะ หลายคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาผม แต่ว่าอาจจะใหม่ๆกับ
พี่ออส
พี่ออสซะหน่อย
ใช่ครับผม
นะฮะ เพราะฉะนั้นรายการปีนี้นะครับจะเป็นพี่หลามกับพี่ออสนะฮะที่จะมาสอนเรื่องของการทำวิดีโอคอนเทนต์การเป็น
ครับ
Creator content นะครับจะทำยังไงนะฮะในตอนแรกเนี่ยเราเหมือนแบบเป็นปฐมนิเทศอะ
ใช่ ใช่
เรียกน้องๆมานั่งกันเต็มหอประชุมแล้วบอกว่าหลักสูตรปีนี้มีอะไรบ้างเราได้พูดไปแล้ว
อ่า ใช่ครับ เราพูดไปหมดแล้วแต่วันนี้เราจะมาเจาะในเรื่องที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง
เราพูดไปแล้ว วันนี้เริ่มต้นเรียนแล้ว
ใช่
เด็กๆพร้อมไหมเริ่มต้นเรียนแล้วพร้อมเลย
ครับผม
นะฮะ
โอ้
เราจะเรียนกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ใช่ใช่
เริ่ม การถ่ายวิดีโอ
ครับ
นะฮะเรื่องของการทำวิดีโอนะครับ
ครับ
ผมเคยพูดเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ว่าวิดีโอประกอบด้วยภาพ
อืม
50% เสียง
ครับผม
50% เราจะเริ่มปฐมบทด้วยการทำเรื่องภาพกันเลย
ใช่ ซึ่งสำคัญถึง 50%เลยนะครับพี่
นะฮะเป็นครึ่งหนึ่งเลยล่ะ
ใช่ครับผม
เป็นสิ่งสำคัญของงาน Creator นะครับ
ครับ
ภาพจะสวย ภาพต้องสื่อสาร
ใช่
ภาพต้องดูดีน่าดู
อืม
งานนั้นถึงจะสำเร็จ
แล้วต้องชัดต้องชัดเจนด้วยนะอะไรทุกอย่าง
คมชัดสดใสน่าดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าเราทำภาพออกมาได้ดีทำภาพออกมาได้สวย
อืม ครับ ครับ
เรื่องที่คุณพูดเนี่ยจะไม่มีสาระเลยแบบที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ยังน่าฟัง
<laughs> แต่ถ้าภาพสวยเนี่ยเอาภาพสวยไว้ก่อน
ใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
ใช่ไหมโอ้ภาพสวยเนี่ยมันนั่งดูเพลิน
เออ
ดูไปเรื่อยๆไม่รู้หรอกมันพูดอะไร ใช่ไหมฮะ
ใช่เออเป็นไปได้เออ
อ้าว มันกล่อมกันได้
ใช่มันเรียกคนดูได้นะภาพสวยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเรื่องภาพนี้สำคัญมาก
ใช่ครับผม
นะฮะเป็นตอนแรกเลยนะฮะวันนี้ถือเป็นตอนรายการตอนที่2แต่เป็นตอนแรกที่เราเริ่มสอนกันนะฮะ
อืม ครับผม
สิ่งที่จะทำให้เกิดภาพได้คืออะไรครับพี่ออส
คือตา
ตาไว้ดูสิครับ
เอาไว้ดูใช่ไหม
สิ่งที่ทำให้เกิดภาพครับ
คือกล้องครับ
กล้องนี่เองนะฮะ
โอ้ ใช่ครับ
แค่เรื่องกล้องเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมก็ปวดหัวประเทศกันแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าไม่รู้จะเลือกกล้องชนิดไหนดีนี่วันนี้เราเอามาแค่บางส่วนนะฮะวางอยู่บนโต๊ะตัวนี้นะฮะ
ไม่ ครับ ครับ
นี่คือกล้องบางส่วนคือเราพยายามแยกออกมาให้เห็นว่ากล้องแต่ละชนิดแต่ละขนาดมีกี่แบบบ้างนี่อาจจะไม่ครบ
อืม คร่าว
แต่ก็เอามาให้ดูเยอะที่สุดเท่าที่เราจะมีพละกำลังไปหาซื้อมาได้
ๆเราก็จะเนี่ยจะเอามาแจงให้ดูแต่ละอันเลยว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำได้ไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช้ลักษณะงานที่แตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงเลย
ตอนสมัยผมทำรายการไอที
ครับ
มีคนมาปรึกษาเยอะมาก
ว่า
พี่ครับผมเห็นพี่ทำรายการนู้นนี่นั่นทำคลิปวิดีโอเนี่ย
อืม
ผมอยากจะเริ่มต้นบ้างแต่ผมแค่เรื่องกล้องผมก็งงแล้วครับผมไม่รู้จะตัดสินใจไม่ถูกแล้วจะซื้อกล้องอะไรกล้องมีหลายชนิดเหลือเกินแบบนั้นแบบนี้นะฮะแค่กล้องแบบเดียวกันยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันอีก
อืม ใช่ อืม ถูกเปลี่ยนเลนส์ก็ไม่เหมือนกันอะไรก็แตกต่าง
ทุกอันก็มีข้อดีข้อเสียเห็นคนนู้นรีวิวก็บอกอย่างนั้นดีคนนั้นก็บอกว่าตัวนั้นดีงงไปหมดไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ครับ ครับผม
อ่ะกล้องมีกี่ชนิดไล่ไปจากเล็กไปใหญ่ดีไหม
อันเล็กสุดเลยนะอันไหนดีพี่
ตัวเล็กสุดนี่แหนมตุ้มจิ๋วตัวนี้นี่นะฮะถ้ากล้องซูมเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาดูนะผมเปิดให้ดูนะไอตัวเล็กๆนี้นะชึบ
อ่าตัวนี้ ครับ ชึบ
ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมมันพยักหน้าให้ผมหนึ่งทีแล้วมันค่อยหันไปเปิดและด้านนี้มีจอด้วยนี่เป็นไง
กระดิก แต่ว่าอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ
แล้วตรงนี้เป็นมอเตอร์นะ gimbal นะนี่เห็นไหมโยกไปโยกมาได้ไหมกล้องไม่เอียงด้วยนะนี่เป็นไง
อืม อ่า นี่ถือว่าเป็นกล้องยุคใหม่ที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่
เป็นกล้องที่มีก็เรียกระบบกันสั่นในตัว
นะฮะ นี่คือกล้องพร้อม gimbal มีมอเตอร์กันสั่นแบบแท้ๆในตัว
อืม
แล้วเป็นขนาดพกพาเขาถึงเรียกมันว่า
ใช่
pocket
อ๋อ pocket ใช่ไหมครับ
เสียบใส่กระเป๋าได้เป็นกล้องแบบพกพาเดินไปเที่ยวได้
อันนี้เหมาะกับการถ่ายไปเที่ยวถ่ายเดินเดินถ่ายอย่างเงี้ยเหมาะมากเพราะตัวเนี้ยมีระบบกันสั่นที่เนียนมากๆ
นะฮะ ใช่
ใช่ไหมครับ
งานอะไรก็ตามที่ต้องการเคลื่อนที่
อืม
ต้องการถ่ายภาพแบบเคลื่อนที่แล้วก็ไปเรื่อยๆ
อืม อืม
นะฮะไม่ต้องตั้งอยู่กับที่ไม่ต้อง static แล้วก็ต้องการความเล็กที่จะพกพาไปได้
ครับ เออมันถ่ายตัวเองได้ไหมพี่
ใช่ครับนี่ถ่ายตัวเองฮะกด3ทีครับกดปุ่ม3ทีดูนะฮะนี่1
ถ่ายตัวเองก็ได้
2 3 แวบมันจะหันมามองผม <laughs>
ปึ๊บ ถ่ายตัวเอง แล้วเราเดินไปด้วยคุยไปด้วย
แล้วก็เดินถือไปแล้วก็พูดไป
ก็เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ
สะดวกขึ้น
ถ้าอยากได้กล้องตัวเล็กๆต้องแบบนี้
นะครับ ได้ใช่ครับ
แต่ถามว่ากล้องตัวเล็กๆแบบนี้ก็มีแบบอื่นด้วย
อ๋อมีหลายแบบใช่ไหมครับ
นะข้างๆกันเลยครับนี่ครับนี่ฮะนะฮะ
ตัวนี้ Action Camera นะครับ
Action Camera นี่
Action Camera นะครับ
หรือที่เขาคุ้นปากกันนะตามยี่ห้อเขาเนี่ยก็คือ GoPro นะครับ
ใช่ครับผม
กล้องแบบนี้บางคนเขาเรียกว่า action camera บางคนก็เรียก
ใช่ครับ
activity camera
อ๋อเป็น activity ได้อยู่
เพราะว่าอะไรทุกคนบอกไม่อยากซื้อกล้อง action หรอก
ครับ
ชีวิตนี้ไม่รู้จะไป action อะไรไม่ได้ action ที่ไหนคือเขาคิดว่าชีวิตเขาไม่ได้ผาดโผนไม่ได้โลดโผนอะไร
จะ ไม่ชอบ adventure
แต่จริงๆแล้วแค่เคลื่อนที่คุณก็ใช้ตัวนี้ได้ละ
ใช้ง่ายตัวนี้ใช้ง่ายมุมมันกว้าง
กล้องแบบนี้ฮะตัวเล็กแข็งแรงทนทานทน
อืม อืม
น้ำทนฝนทนแดด
อืม
ทนต่อทุกสภาวะ
ใช่
มันเป็นกล้องที่ไม่ต้องดูแลรักษามาก
คนที่นิยมใช้ก็คือเป็นแนว adventure ขี่จักรยานขี่ไปท่องเที่ยวเนี่ยก็จะใช้
เนี่ย
Action Camera ตัวนี้เยอะ
พอพูด adventure มันจะทำให้คนกลุ่มหนึ่งถอยหลังไป
เออใช่ใช่
ซื้อไปเดินตลาดแถวบ้านได้ไหมไม่ได้ adventure อะไร
ได้ ได้
ได้เนี่ยไปเดินตลาดสดก็ได้
ได้ ใช่แล้วก็เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีระบบกันสั่นแบบไอ้เจ้าตัวเล็กเมื่อกี้นี้
นะ อุ๊ย อันนี้กันสั่นเป็นรองจากตัวนี้นิดเดียวนะ
มันเป็นซอฟต์แวร์กันสั่น
คือเนี้ยเขาใช้ซอฟต์แวร์กันสั่นไม่ได้ใช้มอเตอร์แท้ๆแบบเจ้าพวก
อืม อืม
gimbal แบบนี้
พะ
แต่กล้องอย่างเงี้ยกันสั่นดีมาก
ดีมาก
คือเดินถือเลยเดินถือเลยมือคุณจะอยู่อย่างนี้ก็ได้
ใช่
ภาพนี้ออกมานิ่งกิ๊บเลย
ใช่ภาพมันจะไม่สั่นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่พี่หลามบอกคือภาพจะต้องสวย
สุดยอด ภาพสวย นิ่ง
นิ่ง
ภาพนิ่งถ้าถ่ายมาสั่นโลกสั่นสะเทือนเงี้ยคนดูบอกเชิญแกสั่นไปคนเดียวเถอะฉันปิดคลิปแกแล้ว
อืม ปวดหัวเลยทีเดียวต้องฮะครับ
อ่ะผ่านมามีตัวไหนขึ้นมาหน่อย
อืม อ่า
เอ้ยเอาตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆโอ้โหนี่
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับไม่ต้องจับนะถือไว้ตรงนี้
เป็นไงฮะไม่ต้องจับก็ได้ฮะชี้ให้ดูก็พอครับ
ชี้ให้ดูนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเว็บแคมครับ
นี่ เว็บแคม
ตัวเว็บแคมเนี่ยมันปกติในโน้ตบุ๊กก็มีนะ
ใช่
มันจะมีแถมมาให้ที่อยู่ตรงจอ
ฮะ
ตรงนั้นเว็บแคมแต่ว่า มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับผม
คุณภาพภาพของตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นัก
เว็บแคมเนี่ยเอาไว้ต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์
ใช่
ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถรับภาพได้
ใช่ อย่างเนี้ยอันนี้เป็น external เนี่ยมันจะเสียบกับช่อง USB ในคอมพิวเตอร์ เว็บแคมเนี่ยก็ มีข้อจำกัดนิดหน่อยตรงที่ว่าอาจคุณภาพภาพอาจจะไม่ได้คมกริบมากแต่ถ้าราคาแพงๆหน่อยภาพดีไหมพี่ตัวเว็บแคม
ครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเว็บแคมเขาอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นตัวลักษณะของการประชุมทางไกลด้วย
นะฮะ ใช่
ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้สื่อสารได้คุณภาพภาพอาจจะไม่ดีนักแต่ว่ามันสามารถที่จะ
นี่
smooth ใช้วิดีโอใช้โปรแกรมวิดีโอคอลอะไรทั้งหลายเนี่ยสามารถลื่นไหลได้เพราะว่าต้องการบีบไฟล์ให้มันเล็กคุณภาพภาพอาจจะไม่ดีนักแต่ว่าก็ใช้ในการสื่อสารในการประชุมทางไกลได้ดี
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าใครรู้ทริคของมันเนี่ยแล้วก็เปิดไฟให้สว่างๆหน่อยหาโคมไฟมาสักอันนึงส่องใส่หน้าเราแล้วก็ตั้งอยู่หน้าคอมแล้วก็คุยนะทุกคนจะทักคุณทันที
นะครับ อืม ใช่ อืม ครับ ว่า
ใช้กล้องอะไรอ่ะทำไมภาพชัดจังอ่ะ <laughs> เธอทำไมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
อ่า อ่า <laughs> ใช่ใช่ อืม <laughs> ต้นต้น โอ้กลายเป็นต้นเลยทีเดียว
นะ งงเลย
เออใช่ก็เว็บแคมเนี่ยก็ดีราคาเริ่มต้นไม่กี่ร้อยบาทก็พอใช้ได้
นะฮะ มีตั้งแต่หลักร้อย
อืม
เอาหลักใช้ได้หน่อยขึ้นมาหน่อยเอาแบบภาพคมหน่อย
อ่าหลักใช้ได้
Full HD
ประมาณ2,000ถึง4,000 บาท อ่า
2,000 ถึง 4,000 บาทนี่ประมาณนี้ได้ Full HD
ประมาณนี้ ครับ ครับ
เอาระดับ 4K เลย
ระดับ 4K ก็หลัก 6,000 ขึ้นไปไหม
6,000 ถึง 8,000 บาท
จริงๆเนี่ยก็คือต้องสัมพันธ์กันด้วยนะถ้าอยากจะได้คุณภาพภาพที่ดีโน้ตบุ๊ก
ใช่ ครับ
ก็ต้องรองรับด้วยเหมือนกัน
นะเถิบขึ้นมาหน่อยหลายคนอาจจะบอกว่ากล้องพวกนี้มันอาจจะเหมาะใช้กับงานใดงานหนึ่งโดยเฉพาะ
ครับ อืม อืม
เราอยากได้กล้องที่มันอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกงานเริ่มจากตัวนี้เลยนี
กล้องอัน่นี้เขาเรียกว่ากล้อง
นะฮะ
mirrorless ใช่ไหม
ตัวนี้เป็นกล้องเหมือนกล้องถ่ายรูปสมัยก่อน
ใช่ครับอืม
นะฮะก็เหมือนกล้องถ่ายภาพนิ่งสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้กล้องแบบนี้เนี่ยมีความสามารถในการถ่ายวิดีโอดีขึ้นมากแล้วจนกระทั่งมีคนเอามาใช้ถ่ายวิดีโอกันแล้ว
ใช่ ใช่ครับการถ่ายวิดีโอของมันเนี่ยกล้องต้องดูให้ดีนะครับเวลาที่จะซื้อเนี่ย
ใช่ ครับ
อาจจะต้องดูด้วยว่ากล้องบางตัวเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ประมาณแค่30นาที
โอ
มัน้ก็จะตัดเพราะป้องกันที่จะเซ็นเซอร์ไหม้
โอ้
บางชนิดเพราะฉะนั้น
ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการรับภาพของมันเนี่ยมันเป็นเซ็นเซอร์ที่สำหรับรับภาพนิ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเปิดนานเกินไปบางทีเซ็นเซอร์มันอาจจะเสียได้มันก็ต้องมีการตัด
ครับ นี่
ซึ่งบางกล้องบางตัวมันก็จะรองรับสามารถถ่ายยาวๆได้
ใช่
แต่บางตัวก็ถ่ายวิดีโอได้แค่30นาที
กล้องแบบนี้นะครับกล้องที่เป็นทรงกล้องภาพนิ่งเนี่ยจะมี
อืม
3-4 ขนาดด้วยกัน
ครับ
นะฮะระดับเล็กสุดเนี่ยเขาเรียกว่ากล้อง compact
ไม่ได้เอามาในวันนี้
กล้อง compact ก็จะเป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์เล็กหน่อยนะฮะหลังๆก็เริ่มมีเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้นนะครับข้อจำกัดของกล้องตัวเล็กๆก็คือเซ็นเซอร์ไม่ใหญ่มากแล้วก็เลนส์ไม่ใหญ่มาก
ครับ อืม เลนส์เปลี่ยนไม่ได้
แล้วก็บางตัวถอดชิ้นเปลี่ยนชิ้นเลนส์ไม่ได้
อืม
นะฮะข้อจำกัดของกล้องแบบนั้นก็คือความสามารถมันจะจำกัด
อืม ถูกต้อง
ขยับขึ้นมาหน่อยเป็น mirrorless นะฮะจริงๆตัวนี้ก็เป็น
mirrorless
mirrorless แต่ว่า body มันใกล้เคียง
ครับ
DSLR แล้ว
ใช่ครับใหญ่กว่านิดหน่อย
นะฮะ สองตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเลนส์ได้
สามารถใส่เลนส์พอเปลี่ยนเลนส์ได้มันมีประโยชน์ยังไงพี่
โอ้โหมันทำให้งานเราหลากหลายขึ้นมาทันที
อืม
เราจะสร้างภาพได้หลายรูปแบบมากๆเราถ่ายใกล้ได้ถ่ายไกลได้ใส่เลนส์วายใส่เลนส์
อ่า อืม
tele ปรับหรือใส่เลนส์ fix
ใช่
แล้วปรับหน้าชัดหลังเบลอข้อแตกต่างมันอยู่ตรงนี้
อืมใช่
ทีนี้อยู่ที่ว่างานเราจะไปถึงตรงนั้นไหม
ใช่แล้วก็ลักษณะของการถ่ายวิดีโอของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
ถามว่าจะเอากล้องพวกนี้ไปกระโดดโลดเต้นวิ่งถ่ายตลาดมันก็ไม่ไหว
ใช่แล้วครับ
นะครับบางสถานที่เนี่ยถ้ามีจากประสบการณ์นะครับ
ฮ่าฮ่า
บางสถานที่เนี่ยที่เป็นสถานที่สาธารณะเนี่ย
ครับ
ถ้าเราแบกกล้องอย่างนี้ไปเนี่ยยามจะเข้าประกบเลยทันที
อ๋อ
บางที่เขาก็ต้องเราก็ต้องระมัดระวังการใช้เลือกอุปกรณ์กล้องให้เหมาะกับงานแล้วก็เหมาะกับสถานที่ด้วยเหมือนกันนะครับผม
ใช่ นะฮะ
อ่า
ผ่านไป มันยังมีกล้องอีกชนิดหนึ่งครับนี่เดี๋ยวตัวนี้ครับ
กล้องตัวนี้เป็นกล้องวิดีโอนะครับ
อันนี้เป็นกล้องถ่ายวิดีโอแท้ๆเลย
เกิดมาเพื่อเป็นวิดีโอ
นี่ครับนี่ครับผมบิดให้ดูผมบิด
นะครับกล้องตัวนี้นะครับ
body ให้ดูนี่รูปทรงเขาจะเป็นงี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
กล้องถ่ายวิดีโอแท้ๆเลย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยจะถ่ายวิดีโอต้องใช้กล้องแบบนี้
หรือใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำ
มีตั้งแต่อันนี้ตัวเล็กไง
เมื่อก่อนต้องแบกเลยนะ
มีตัวเล็กตัวใหญ่
เออ
นะฮะระดับสถานีโทรทัศน์ก็ใช้กล้องแบบนี้
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ หลังๆมา
อืม
ทำไมเขาไม่ค่อยใช้แบบนี้กันแล้วครับ
เออนั่นสิ ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะอย่าง
มันเป็นเพราะว่ากล้องแบบนี้มันถ่ายได้ดีขึ้นไง
มันสามารถตอบโจทย์ได้หลายๆคนหลายๆคนใช้ตัว
อันเนี้ยซื้อไปก็ถ่ายภาพนิ่งก็ได้
อ่า
ถ่ายวิดีโอก็ได้
ใช่
ทำได้หลายๆอย่างอเนกประสงค์
ถูก
ใช่ไหมฮะไอ้กล้องแบบนี้ถ่ายภาพนิ่งไม่ได้
ครับ ถ่ายภาพนิ่งได้แต่ไม่สวย
ไม่สวย
ไม่สวยเลยครับก็ยอมรับไม่ได้แต่ว่าก็คืออย่างบางคนที่จำเป็นต้องใช้งานวิดีโอจริงๆถ่ายงานสัมมนายาวๆอันเนี้ยเหมาะ
ใช่ ครับ ถัดมาครับนี่ยังมีกล้องประหลาดๆแบบนี้ด้วยนี่ผมให้คุณผู้ชมดู
ต่อมา หืม อ่า
กล้องตัวนี้ฮะแปลกประหลาดนิดนึงครับ
ครับ
คือด้านนี้ก็มีเลนส์ใช่ไหมฮะ
ด้านหลังก็มีเลนส์
ด้านนี้ก็มีเลนส์
อืม
แล้วมีจอด้วยนี่
ครับ
อย่างเงี้ยเรียกว่ากล้อง360
ร้อยกล้อง360เนี่ย
แถวบ้านเรียกกล้องที่ไม่ต้องเล็ง
กวาด
อยากถ่ายอะไรถ่ายไปเลยครับตั้งตรงนี้นะถ่ายได้เห็นหมดเห็นตั้งแต่ข้างบนเพดานยันเหล่าเต็งลงไปใต้ดินเห็นหมด
กวาดเลย ครับ เห็นโดยรอบเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้น
<laughs> เห็นทุกทิศทุกทาง
นะ ก็คือเห็นรอบตัวมัน
เห็นหมดเลย
แล้วจะดูยังไงอ่ะพี่เวลาเห็น
ก็ไปเลือกเอาอยากเห็นตรงไหน เราถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้ภาพเป็นกลมๆนี้เลย
อ๋อ ครับ
รอบทิศทางเลยแล้วเราก็ไปเลือกเอาว่าเราจะ16:9ตรงไหน
อ่า อ๋อจะเอาเลือกตรงไหนเหมือนกับมีกล้องหลายตัวเลยนะตัดได้หลายมุมรอบตัวมัน
ใช่ ใช่นะฮะ
ตอนตัวนี้กำลังนิยมอยู่พักหนึ่ง
ครับ
นิยมในเรื่องของการถ่ายแบบเนี้ยถ่ายหลายคนก็เอาไปใช้ในกีฬา adventure ด้วยเหมือนกันนะ
นี่
เวลาขี่จักรยานแล้วก็ลอยขึ้นไป
ใช่
แล้วก็ลงมาแปก
มันเหมาะสำหรับงาน
เลือดอาบ
แหมทำไมหัวที่เมีย
ครับ
มันเหมาะสำหรับงานที่แบบว่าไม่มีเวลาจะเล็งอ่ะ
เออใช่
นะไม่รู้จะเล็งไม่มีเวลามานั่งพิถีพิถันมุมกล้องถ่ายไปเถอะ
ครับ ตั้งไว้เฉย
แล้วเดี๋ยวมาเลือกมุมทีหลัง
อ๋อ
นะฮะ
ตัวนี้ก็ดีนะแต่ว่าก็ต้องมีความรู้ในการใช้งานมันนิดหน่อยเพราะ
ฮะ ใช่ปิดท้ายตัวสุดท้าย
ปิดท้ายตัวนี้อะไรเนี่ย
ตัวนี้เลย
ตัวนี้คือกล้องอะไรครับหน้าตาแปลกๆเหมือนโทรศัพท์เลยนะพี่
กล้องมือถือ กล้องมือถือ
ออกกล้องมือถือ
กล้องมือถือ
อ่า
บางคนบอกไม่มีตังค์ซื้อกล้องแต่มีมือถือใช้มือถือถ่ายได้ไหม
ดี
ทำได้
ทำได้ดีเลยแหละ
ทำได้เลยผมจะบอกเลยว่าตอนที่4ของรายการเราเนี่ยเราจะแนะนำเรื่องของการถ่ายด้วยมือถือเลย
อืม ใช้มือถือถ่าย
มือถือนี่แหละเป็นกล้องตัวแรกของทุกๆคนเลยนะ
หลายๆคนก็จะใช้มือถือในการเริ่มถ่ายไม่ว่าจะไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ทุกคนไปเที่ยวเนี่ยกล้องพวกนี้ไม่ได้เอาไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่
ใช้มือถือตัวเดียวจบ
คือถ้าใครจะเริ่มต้นงานถ่ายวิดีโอผมอยากให้เริ่มด้วยมือถือเพราะว่าหลังจากมือถือพอคุณเปลี่ยนไปใช้กล้องตัวอื่นที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
อ่า อืม ใช่ อืม อืม
ตัวนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้
ใช่
เอาไปตัดต่อก็ได้
ใช่
เอาไปเก็บไฟล์เอาไปอัปโหลดเอาไปปล่อยเน็ต ทำได้หมด
ทำได้ทุกอย่าง
มันมีประโยชน์ของมันอยู่แล้ว
ค่อนข้างจะกว้าง
ใช่
แล้วหลังๆเนี่ยเทคโนโลยีกล้องในมือถือเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากมีทั้งเลนส์วายมีทั้งเลนส์
ครับ
tele สามารถทำได้ทุกระยะที่ภาพที่ชัดในตำแหน่งที่ยอมรับได้
ครับ แต่มือถือก็มีข้อจำกัดเขาสามารถทำงานให้เราได้ในระดับหนึ่ง
คือ ใช่ครับ
นะถ้าเราอยากจะก้าวข้าม standard นี้ไปสูงกว่านั้นเราก็ต้องข้ามจากมือถือไปเป็นกล้องชนิดอื่น
ใช่ครับเพราะถ้ามือถือทำได้ทุกอย่างกล้องอย่างอื่นจะขายไม่ได้เลยครับพี่
นะสรุป
นะครับ
กล้องจะเลือกยังไง
อืม
นะฮะผมบอกไว้กฎ2ข้อนะฮะ1คืออย่าไปคิดว่าซื้อกล้องครั้งเดียวแล้วใช้ไปตลอด
คือ
ไม่มีนะครับไม่มีกล้องตัวไหนที่เจ็บแล้วจบทีเดียว
อืม ครับ ไม่มีแน่นอน
แล้วอย่าไปซื้อกล้องแพงในขณะที่คุณเป็นมือใหม่ ให้ซื้อกล้องรุ่นถูกๆราคาถูกๆเริ่มต้น
อ๋อ อืม
แล้วเรียนรู้ไปกับมันครับพัฒนาฝีมือไปกับพร้อมกับมัน
ฝึกใช้
ฝึกจนใช้จนคล่องจนคุณคิดว่าความสามารถของไอ้กล้องตัวเล็กๆอย่างเงี้ยคุณไม่สามารถตอบสนองคุณได้แล้ว
อืม อืม
คุณค่อยซื้อกล้องที่ดีขึ้นต่อไป
ใช่อย่างช่วงแรกๆเนี่ยผมใช้
ตัวถัดไป
GoPro เนี่ยเฮ้ยผมอยากจะซูมผมซูมไม่ได้ผมต้องเอามือยืดไปซูม
ฮะ นี่ไงฮะ พออยากจะซูมอ่ะพอเราเริ่มมีความรู้สึกอยากจะซูมเราซูมไม่ได้เราต้องเดินไปซูมเองเนี่ย
ใช่
เราก็อยากได้กล้องที่มันซูมได้
อ่า
แล้วเราค่อยไปซื้อกล้องตอนนั้น
ใช่นี่คือถ้าเราไม่ลองเอากล้องแบบเนี่ยที่เราสัมผัสได้นะคือขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะบางคนก็อาจจะเริ่มจากเว็บแคมก็ได้
ใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่บางคนบอกเอ้าไม่เก่งไงอยากซื้อกล้องดีๆมาช่วยให้เราเก่งขึ้นไม่งั้นคุณไม่ได้พึ่งตัวเองเลย
อ่า อ่า
คุณพึ่งอุปกรณ์ตลอดแล้ววันไหนอุปกรณ์มันตายไปอ่ะ
ครับ
คุณจะพึ่งใครล่ะคราวนี้
เออใช่
พึ่งตัวเองสิ
เบสิกพื้นฐานเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุด
ถูก
อ่า
นะฮะแล้วไม่มีกล้องตัวไหนจบตั้งแต่ต้นจนจบเพราะยังไงคุณก็ต้องมีกล้องหลายตัวอยู่ดีในชีวิตนี้ถ้าคุณก้าวขาเข้ามาในวงการนี้แล้วนะผมจะบอกได้
ใช่ครับ ทำไมครับ
ไม่มีครับคำว่าจบ
มีแต่เจ็บ
<laughs> ดูพวกผมเป็นหลัก
นะครับการใช้กล้องแต่ละตัวก็หน้าที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
<laughs> นะฮะอ่ะ ได้ครับ
มือถือ
รู้แบบนี้แล้วไปเลือกกล้องกันนะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาอะไรถามเข้ามาในรายการเดี๋ยวบอกให้นะครับช่วงท้ายนี้เราไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการแล้วครับว่าวันนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาแนะนำนี่ไปชมเลยครับแค่คลิกชีวิตก็ง่าย
อืม ครับ ใช่ครับ ครับผม
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคนี้ทุกคนสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดาย การซื้อของจึงเป็นเรื่องที่สะดวกมาก ผู้คนส่วนใหญ่จึงหันมาซื้อของออนไลน์กันมากขึ้น แทนการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เนื่องจากมีความสะดวกและรวดเร็ว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปหาซื้อของด้วยตัวเอง เพียงแค่คลิกสั่งซื้อก็พร้อมรอรับสินค้าที่ส่งตรงถึงบ้านได้เลย รวมถึงการซื้อของออนไลน์ ยังมีโปรโมชั่นส่วนลดและโค้ดส่วนลดเพิ่ม ส่วนลดบัตรเครดิต รวมถึงบริการส่งฟรีเมื่อซื้อครบตามขั้นต่ำที่กำหนด ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ธุรกิจร้านค้าออนไลน์เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งถือว่าเป็นผลดีกับตัวผู้บริโภค ที่จะได้มีตัวเลือกในการซื้อของมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามยังมีบางคนที่รู้สึกไม่มั่นใจในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ เพราะกลัวโดนโกงเงิน หรือกลัวได้ของไม่ตรงตามรูปที่โพสต์ หรือที่เรียกกันว่ารูปไม่ตรงปกนั่นเอง นอกจากนี้สินค้าอาจไม่ได้คุณภาพ อีกทั้งยังมีข่าวเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์และโดนโกงออกมามากมาย ยิ่งทำให้ใครหลายคนต่างขาดความเชื่อมั่น ดังนั้นเพื่อการซื้อของออนไลน์ได้อย่างสบายใจ หายห่วง มีวิธีการซื้อของออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัยมานำเสนอ ตรวจสอบข้อมูลความน่าเชื่อถือก่อนตัดสินใจซื้อ ก่อนตัดสินใจซื้อของออนไลน์ สิ่งแรกที่ไม่ควรละเลยเป็นอันขาด คือตรวจเช็คข้อมูลของร้านค้าว่ามีที่ตั้งบริษัท รวมถึงช่องทางการติดต่อหรือไม่ และควรมีการจดทะเบียนพาณิชย์สำหรับร้านค้าออนไลน์ ซึ่งจะช่วยให้ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น นอกจากนี้ควรเช็คด้วยว่าร้านเปิดมาในระยะเวลาเท่าใด โดยจะมีแจ้งที่หน้าเว็บ และดูเว็บบอร์ดว่ามีการอัปเดตอะไรหรือไม่ หรือการซื้อขายในเพจ Facebook หรือ Instagram ควรดูว่ามีผู้ติดตามเท่าใด ต้องมีคนติดตามพอสมควร มีสินค้าที่มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ดูรีวิวจากลูกค้าที่เคยซื้อ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้น ควรหารีวิวของร้านค้าที่จะสั่งของดูก่อน เพราะอาจมีคนมาแสดงความคิดเห็นแจ้งเตือนไว้ว่าร้านนี้โกงลูกค้า หรือได้ของไม่ตรงรูป รวมถึงห่อหุ้มสินค้าไม่ดี เพื่อไม่ให้เกิดอาการซื้อของแล้วรู้สึกเสียดายเงินภายหลัง เคยมีประวัติการโกงลูกค้าหรือไม่ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ซื้อต้องตรวจเช็คในลำดับต้นๆ ซึ่งหากร้านค้ามีการเปลี่ยนชื่อร้านบ่อย หรือไม่อัปเดตหน้าเว็บไซต์หน้าเพจต่างๆ ให้พึงระลึกไว้ก่อนเสมอเลยว่า อาจเป็นร้านค้าที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเท่าที่ควร หรือหากเอาชื่อร้านค้าไป search Google ดู ก็อาจจะพบความเป็นมาเป็นไปของร้านค้าได้ คุณสมบัติสินค้าเกินจริงไปหรือไม่ หากร้านค้าออนไลน์ที่คุณกำลังสนใจ บรรยายคุณสมบัติสินค้าเอาไว้เกินจริง เช่นครีมตัวนี้จะทำให้หน้าขาวภายใน 1 วัน หรืออาหารเสริมที่ทำให้ผอมลงได้ภายใน 7 วัน ให้ระวังเอาไว้เลยว่าอาจโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงิน เนื่องจากเป็นสรรพคุณที่เกินจริง และไม่มีทางเป็นไปได้อย่างเด็ดขาด ไม่ควรเห็นแก่สินค้าถูก ถึงแม้ว่าของถูกและดีจะมีอยู่จริง แต่ก็ไม่ใช่กับทุกอย่าง เพราะถ้าหากเป็นร้านค้าของพวกมิจฉาชีพ ย่อมมีความเสี่ยงที่จะได้ของไม่มีคุณภาพ หรือของที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์ ยิ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ความงามด้วย ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ เพราะอาจทำให้เกิดอาการแพ้ ส่งผลอันตรายต่อตัวผู้ซื้อได้ อย่าไว้ใจ Wi-Fi สาธารณะฟรี ห้ามโอนเงินผ่าน Wi-Fi สาธารณะเป็นอันขาด เพราะจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการโดนมิจฉาชีพขโมยข้อมูลทางการเงินได้ ดังนั้นหากต้องการซื้อของออนไลน์เมื่ออยู่นอกบ้าน ควรใช้เน็ตของตนเองดีที่สุด เช็คก่อนโอน ก่อนโอนเงินค่าสินค้า แนะนำให้ตรวจเช็คว่าสินค้าที่เราสั่งถูกต้องหรือไม่ ที่อยู่จัดส่งถูกต้องหรือไม่ และจำนวนราคาของที่สั่งซื้อที่แน่ชัด เพื่อเป็นการป้องกันการผิดพลาด สุดท้ายเก็บหลักฐานการซื้อไว้ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการสั่งสินค้าออนไลน์ หลักฐานการชำระเงิน ชื่อและเลขที่บัญชีธนาคารของร้านค้า หรือชื่อเว็บของออนไลน์ รวมถึงช่องทางติดต่อต่างๆ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันหากมีปัญหาการโกงเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับในการซื้อของผ่านออนไลน์ ที่จะช่วยให้เราสามารถซื้อของได้อย่างมีสติ สบายใจ รอบคอบ หายห่วง
ทั้งหมดนี้คือรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator ง่ายง่าย
<laughs> นะฮะ
ครับผม
รายการนี้นะครับเป็นของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับเรามีสำนักงานตั้งอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีนะครับกรุงเทพรหัสไปรษณีย์ 10400 แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.etvthai.tv ที่นั่นจะเป็นเว็บไซต์ที่มีทุกรายการของสถานีแห่งนี้เลยแล้วมีคลิปย้อนหลังให้ดูด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาสอบถามอยากจะทิ้งคำถามไว้อยากจะให้รายการช่วยตอบเรื่องอะไรนะครับเข้าไปบอกได้ที่ www.facebook.com/etvchannel นะครับเข้าไปพูดคุยกันในนั้นได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าเราจะมาสอนเรื่องอะไรติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังนะครับในตอนที่ 3 ผมจะพาคุณผู้ชมไปเลือกกล้องครับแต่ละคนอาจจะมีกล้องที่เหมาะสมกับการทำงานไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำอะไรคุณเป็นบล็อกเกอร์คุณเป็นสายท่องเที่ยวคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของอยู่ต้องเลือกใช้กล้องแบบไหนมาดูกันนะครับ กล้องมีหลายชนิดมากๆเราพูดไปแล้ว
อืม
ทีนี้จะมาเลือกกล้องกันครับ
อ่าเลือกกล้อง
หลายคนจะมีคำถามว่าพี่หลามจบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจบแบบนั้นไม่ได้นะครับ
ครับ
มันต้องมีต่ออีกว่าแล้วอาชีพไหนควรจะใช้กล้องแบบไหนไม่ต้องออกนอกบ้านเลยอยู่ในห้องคุณอย่างเดียว
อืม
เช่นคุณอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศ
ครับผม
ให้ทำงาน work from home
ผู้บริหาร
มีหน้าที่ประชุมวันละ8ชั่วโมง
อืม
อยู่หน้ากล้องอย่างเดียว
ครับ
อย่างเงี้ยใช้เว็บแคม
ใช่ใช้เว็บแคมในการถ่ายตัวเราให้เห็นตัวเราแล้วตัวเว็บแคมเนี่ยก็ใช้กับคอมพิวเตอร์
ใช่
ก็ทำนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์
จัดรายการสดเนี่ยควรใช้มือถือ
พี่หลามใช้ตลอด
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันสามารถเอาภาพเราแล้วขึ้นไปสดได้เลย
ง่าย
นะ
ตัวเดียวจบ
ผมถามหน่อยถ้าใช้กล้องแบบเนี้ย
โอ้โห
ทำสดเนี่ยมันยังไงอะพี่ออส
ต้อง มีสาย HDMI
โอ้
ต่อเข้าวิดีโอ capture
ต้อง คือไอ้ตัวเนี้ยสดเองไม่ได้ใช่ไหม
เออ เออตัวมันทำไม่ได้
ขึ้นสดไม่ได้ก็ต้องต่อสายออกไป
ต้องต่อคอมพิวเตอร์ ใช่ครับ
ใส่ใจเสมอว่าลูกกำลังทำอะไรในอินเทอร์เน็ต ผู้ปกครองจำนวนมากไม่เคยตรวจสอบเลยว่าบุตรหลานของตนเองทำอะไรอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตบ้าง ซึ่งอาจทำให้เสียใจภายหลังได้ เพราะเด็กๆอาจจะเข้าถึงในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นสื่อลามกอนาจารหรือภาพที่มีความรุนแรง ส่งข้อมูลส่วนตัวให้กับคนแปลกหน้า นัดพบกับคนแปลกหน้า หรือส่งรูปภาพที่ไม่เหมาะสมของตัวเองให้กับคนแปลกหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมาก